ครับผมสวัสดีครับผมธินกรอสุรินทร์นะครับชื่อเล่นชื่อกรอายุ ยี่สิบห้า ครับผมเล่นตำแหน่งแบ็กซ้ายแล้วก็ริมเส้นซ้ายครับ
อ่ารู้สึกยังไงที่ได้ย้ายมาที่ Suphanburi FC ครับ
ก็รู้สึกยินดีครับดีใจที่ได้มีโอกาสมาร่วมทีม Suphanburi FC ครับเพราะว่าทีมสุพรรณก็เป็นทีมใหญ่ทีมหนึ่งครับผม แล้วก็สำหรับผมก็ ก็ยังใหม่ครับในไทยลีกได้มีโอกาสขยับขึ้นมาเล่นทีมใหญ่นี้ก็รู้สึกยินดีครับ
อ่าได้เข้ามาร่วมซ้อมกับเพื่อนร่วมทีมแล้วบรรยากาศการซ้อการซ้อมอะไรเงี้ยเป็นไงบ้างครับ
บรรยากาศในทีมดีมากครับรู้สึกแบบเป็นครอบครัวครับอบอุ่นนะครับผมแล้วก็แต่ละคนก็มุ่งมั่นในการซ้อมครับรู้สึกถึงความเป็นมืออาชีพครับผม
ตอนนี้มันมีเป้าหมายถามถึงเป้าหมายครับเป้าหมายของตัวเองกับ suphanburi เป็นไงบ้างครับ
ก็ เป้าหมายของผมอะครับก็คือแบบ อยากมีโอกาสได้ลงเล่นบ้างครับผมแล้วก็ช่วยทีมให้ได้มากที่สุดครับผม
แล้วสำหรับทีมอะครับ
สำหรับทีมก็ จะพยายามนะครับจะทำให้ติด top three ของเมืองไทยให้ได้ครับผม
สุดท้ายครับฝากอะไรถึงแฟนบอลเลือดสุพรรณนิดนึงครับ
ก็สำหรับแฟนบอลนะครับผมก็ ฝากเนื้อฝากตัวนะครับแล้วก็อยากให้เข้ามาเชียร์ suphanburi FC ในฤดูกาลที่จะถึงให้เยอะๆครับครับผมพวกเราจะทำให้เต็มที่ที่สุดครับ
เออเออปราการแห่งนี้สร้างด้วยความ smart สร้างด้วยอิฐด้วยปูนคงไม่ฉลาด ไม่ใช่ดินสอหรือปากกามาวาดแต่เกิดจากรักที่ไม่มีวันขาด ปราการแห่งรักที่จะคอยคุ้มภัยไม่ว่าโลกใบนี้จะโหดร้ายเพียงใดคนในครอบครัวจะคอยเป็นกำลังใจมีเธอมีฉันช่วยกันตลอด
ครับก็ก่อนอื่นเลยก็ก็รู้สึกดีใจนะครับแล้วก็อยากจะขอบคุณเอ่อคุณท็อปมากๆนะครับที่ให้ให้โอกาสผมได้มาร่วมทีมนี้ครับ
เคยเคยมาเยือนสุพรรณไหมครับ
ครับ
มีความรู้สึกยังไงบ้างครับที่ได้มาเยือนเป็นทีมเยือนแล้ววันนี้ได้มาเป็นทีมเหย้าครับ
ครับ ก็จริงๆแล้วก็เอ่อคุ้นเคยกับคนสุพรรณอยู่แล้วนะครับเพราะว่าจริงๆแล้วคุณแม่เป็นคนสุพรรณอยู่แล้วแล้วก็ ทุกครั้งที่มาที่นี่ก็เอ่อรู้สึกว่าแฟนบอล เยอะดีครับแล้วเวลามันมาแล้วมันทำให้เอ่อเป็นแรงกระตุ้นสำหรับนักฟุตบอลได้เยอะจริงๆครับ
อ๋อถามถึงเป้าหมายครับ
ครับ
ที่ของเอาของตัวเองก่อน
ครับ
ครับที่ย้ายมานี่
ก็เป้าหมายส่วนตัวของผมก็คือที่มานี่ผมยังไม่ได้หมดไฟนะครับคือที่มานี่ผมอยากอยากจะมามาหาอ่าความสำเร็จ แล้วก็คิดว่าที่ผมมาที่นี่ก็ผมยังอยากประสบความสำเร็จกับ suphanburi อยู่ครับก็จะพยายามทำหน้าที่ให้ดีที่สุดแล้วก็ จะมาพยจะพยายามอ่า เก็บความสำเร็จให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ครับ
แล้วกับทีมอะครับอยาก ตั้งเป้าหมายไว้ไงครับ
ก็ สำหรับเป้าหมายตอนนี้ก็คง ด้วยทีมสุพรรณเป็นทีมที่ตอนนี้แบบเป็นทีมที่ค่อนข้างจะใหญ่แล้วนะครับก็คิดว่าเป้าหมายของทีมก็คงสูงด้วยตัวผมเองก็มีความหวังหรือว่าเป้าหมายส่วนตัวที่สูงเหมือนกันครับผมก็คิดว่าผมจะพยายามทำให้ทีมสุพรรณสูงที่สุดเท่าที่ผมจะทำได้ครับ
อ่าสุดท้ายครับฝากถึงแฟนบอลเลือดสุพรรณนิดนึงครับ
ครับก็ฝากถึงแฟนบอล suphanburi ทุกท่านนะครับ ผมอาจจะยังใหม่สำหรับที่นี่นะครับก็ขอฝากเนื้อฝากตัวด้วยครับขอบคุณมากครับ
วันนี้นะครับ suphanburi FC ของเราได้มีโอกาสต้อนรับนักกีฬาที่มีชื่อเสียงนะครับนักฟุตบอลที่เป็นอีกหนึ่งในตำนานของวงการฟุตบอลไทยนะครับรังสรรค์วิวัฒน์ชัยโชควันนี้ได้ให้เกียรติมาร่วมทำงานนะครับร่วมฝีเท้ากับขุนพลของช้างศึกยุทธหัตถีของเราในฤดูกาล สองพันสิบหก นี้ การมาของกัปตันอ้นนั้นนะครับผมมั่นใจว่าจะเป็นการเติมเต็มแล้วก็เป็น อีกหนึ่งบุคลากรที่สำคัญในการที่จะนำพาให้ suphanburi FC ของเรานั้นไปให้ถึงหัวตารางให้ได้ในฤดูกาล สองพันสิบหก นี้ครับ